ชายนิรนามอ้างตัวเป็นตำรวจยศรองผู้การโทรจี้สถานบันเทิงที่เคยถูกจับข้อหาหนักฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเสนอตัวช่วยไกล่เกลี่ยคดีมีค่าใช้จ่ายต้องโอนอย่างเดียวเท่านั้นไม่รับเงินสดกลัวกล้องวงจรปิดสองสถานประกอบการเมืองพัทยาหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อโอนเงินหลายหมื่นบาทสุดท้ายถูกผู้การเก๊หลอกหายเข้ากีบเมฆล่าสุดนายประกอบชนสรานนท์หรือเสี่ยฮั้วเจ้าของสถานบันเทิงแอทไทม์ที่เคยถูกจับกุมในคดีในฐานความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทอมรเทพเพชรทิมรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาพร้อมกับได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากทางร้านถูกดำเนินคดีได้มีนายตำรวจท่านหนึ่งติดต่อให้รับโทรศัพท์จากปลายสายซึ่งอ้างว่าเป็นรองผู้การชื่อเล่นเดย์ติดต่อมาเจรจาที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของคดีความให้โดยจะมีค่าดำเนินการประมาณ เก้าหมื่น บาทรวมค่าปรับค่าใช้จ่ายทุกอย่างเมื่อพูดคุยรายละเอียดกันก็เกิดหลงเชื่อจึงตัดสินใจโอนเงิน เก้าหมื่น บาทให้ไปแต่หลังโอนเสร็จแล้วกลับติดต่อไม่ได้ส่วนอีกรายคือนายวัฒนะมีสุธาอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือเสี่ยเก่งเจ้าของร้านสกายเมาเทนแหลมบาลีไฮซึ่งถูกจับกุมในฐานความผิดฝ่าฝืนพรกและฝ่าฝืนคำสั่งคณะควบคุมโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ร้านนั้นถูกจับแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีเบอร์แปลกโทรศัพท์เข้ามาโดยปลายสายนั้นอ้างว่าเป็นรองผู้การใช้ชื่อเล่นว่าต้นและจะเข้าไปช่วยเหลือไกล่เกลี่ยคดีให้แต่จะต้องมีค่าใช้จ่ายตนเองคิดทบทวนแล้วก็ติดต่อกลับไปติดต่อไปที่เบอร์เดิมที่โทรเข้ามาหลายสายจึงตัดสินใจตอบตกลงไปว่ามีเงินประมาณ สี่หมื่น บาทปลายสายก็บอกว่าจะต้องกลับไปเคลียร์กับทีมงานก่อนพร้อมกับสอบถามตนเองว่าพร้อมโอนเงินไหมตนเองได้สอบถามว่าให้ลูกน้องเอาเงินไปให้ได้หรือไม่ปลายทางได้ตอบกลับว่าไม่ได้เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดเมื่อพูดคุยรายละเอียดกันแล้วจึงตัดสินใจโอนเงินไปให้ สี่หมื่น บาทก็ได้โอนรอบแรกไป หนึ่งหมื่น บาทและรอบที่สองอีก สามหมื่น บาททั้งนี้ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์พร้อมทั้งมีการมอบคลิปเสียงสลิปการโอนเงินให้กับร้อยตำรวจโทอมรเทพเพชรทิมรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีไว้เป็นหลักฐานแล้ว